สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คลิปที่เราจะทำเนี่ยก็จะมาแจ้งเตือนสาวๆที่กำลังโดนหลอกนะคะ ว่ามีสัญญาณอะไรบ้างที่ผู้ชายเขาแสดงออกมาแล้วเนี่ยแปลว่า คุณไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขานะคะแล้วเขาก็ไม่ได้จริงใจหรืออยากจะคบกับคุณต่อนะคะ คือบางครั้งเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณพวกนี้ออกมาแล้วล่ะนะคะ เพียงแต่ว่าผู้หญิงเรานะคะเวลาที่เรารักใครสักคนนะคะหรือว่าหลงหลงรักใครสักคนเข้าไปแล้วนะคะ เรามักจะละเลยกับสัญญาณพวกนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีเสียงเตือนเข้ามาแล้วล่ะ เราเห็นเรารู้นะเรารู้สึกแต่เราไม่เชื่อนะคะเพราะเรามัวแต่ไปฟังเสียงหัวใจของตัวเองไงคะ เพราะเราคิดว่าเรารักเขานะ เราไม่อยากจะเสียเขาไปนะคะ แต่แอดมินขอเตือนทุกคนนะคะถ้ามีสัญญาณพวกนี้ออกมานะคะคุณต้องหยุดแล้วนะคะ แล้วลองคิดดูว่าควรจะไปต่อดีไหมนะเพราะบางคนคือมาแบบมาหลอกเราอย่างเดียวนะเขาไม่ได้จริงใจเลยนะคะ ไม่ได้ต้องการจะลงเอยกับคุณหรือว่าแต่งงานกับคุณรับผิดชอบชีวิตในตัวคุณนะคะ สัญญาณที่ว่านี้นะคะจะมีทั้งหมดสิบสัญญาณนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือผู้ชายจะแกล้งบอกว่าที่บ้านไม่ให้แต่งงาน นะคะ ต้องระวังเลยนะคะผู้ชายประเภทนี้นะคะ คือมาจีบคุณอะนะ แต่ จีบไป สามสี่ ปีแล้วบอกคุณว่าที่บ้านผมไม่ให้แต่งงานนะคะเพราะว่าคุณแม่หวง น้องสาวหวงนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเขาน่าจะแอบเมียมาคุยนะคะเนาะ สองก็คือเวลาที่เขานัดเจอเราเนี่ย จะมองแต่นาฬิกานะคะ อันนั้นก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่แจ้งให้เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้จริงใจนะคะ เพราะว่าเขาต้องรีบกลับบ้านหรือเขากลัว ภรรยาที่บ้านหรือแฟนของเขาโทรมานะคะ ส่วนข้อสามนะคะ วันเกิดเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะฉลองกับเราได้ทุกปีต้องมีข้ออ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขามีคนรู้ใจหรือว่าคนที่เขาฉลองด้วยกันแล้วนะคะ สี่เนี่ยนัดกินข้าวทีไรไม่มีเงินจ่ายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอ้างว่าไม่ไม่ได้เอากระเป๋ามานะคะ หรือไม่ก็บอกว่า คุณช่วยจ่ายไปก่อนนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่างบประมาณของเขาเนี่ย เอาไปใช้กับผู้หญิงคนอื่นแล้วนะคะเขาไม่ได้เอามาใช้กับคุณนะคะ ส่วนข้อห้าก็คือพอวันเกิดของคุณเนี่ยเขาไม่เคยซื้ออะไรให้คุณเลยนะคะ คือต้องเข้าใจเมืองไทยนะคะว่าเงินเดือนของหลายๆคนก็ไม่ได้สูงมากนะคะการที่เขาจีบผู้หญิงหลายๆคนน่ะเขาก็เลยไม่มีงบประมาณให้นะคะนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ส่วนข้อหกนะคะวันวาเลนไทน์เนี่ย หายไปเลยค่ะ บอกว่าตัวเองงานเยอะงานงาน งานยุ่งไม่ว่างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะคะคือปกติเนี่ยคนที่เขารักกันนะ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องโทรมาหรือส่งข้อความมานะคะแล้วก็อยากจะเจอเราด้วยนะคะ ข้อเจ็ดก็คือ ก่อนนอนโทรคุยกับคุณไม่ได้เลยนะอันนี้คือต้องระวังเลยนะคะ เขาจะคุยกับคุณได้ต่อเมื่อ เขาไปออกงานต่างจังหวัดนะหรือกรณีที่เขาไม่อยู่บ้านแบบนี้แหละเขารับสายได้นะเขาคุยได้เลยก่อนนอนนะคะ ถ้าเวลาปกติที่เขาอยู่บ้านของตัวเองเนี่ย เขาจะคุยไม่ได้นะคะแต่เวลาอื่นเขาคุยกับคุณได้นะอ่ะ ส่วนข้อแปดก็คือ โทรหาเขาทีไรเนี่ยวันหยุดเสาร์อาทิตย์คือ ไม่รับสาย ปิดเครื่องนะคะ อันนี้คือต้องระวังเลยค่ะ นะเพราะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาน่าจะอยู่กับครอบครัวของเขานะคะ ข้อเก้าก็คือเวลาอยู่บ้านรับสายได้แต่ จะต้องแอบไปคุยที่ห้องน้ำอย่างเดียวนะคะ คือเวลาคุณรับโทรศัพท์เนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะว่ากำลังคุยอยู่ในห้องน้ำนะแบบนั้นก็คือเป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะคะถ้าคุณโทรไปทุกครั้งนะอยู่แต่ในห้องน้ำน่ะเออ หรือไม่ก็คือไปแอบคุยที่ไหนไม่รู้ค่ะ นะ ต้องเป็นแบบเสียงเบาๆเสียงค่อยๆไม่ให้คุณรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่อันนั้นแหละนะต้องระวังเลยนะคะ สิบก็คือนัดเจอกันทีไรคือมีแต่เรื่อง บนเตียงอย่างเดียวค่ะ คือผู้ชายพวกนี้ มันหลอกเอาแต่ได้อย่างเดียวนะคะเขาไม่ได้จริงใจอะไรกับคุณนะคะ อันนี้ก็ฝากเตือนสาวๆนะคะคือบางครั้งเนี่ยผู้หญิงเราเราจะรู้นะคะว่า คนไหนจริงใจคนไหนไม่จริงใจนะคะแต่บางทีคือเราเผลอรักคนคนหนึ่งไปแล้วนะคะ โดยที่เราไม่ได้สนใจสัญญาณต่างๆที่เขาส่งออกมานะคะ เรามัวแต่ไปฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ และไม่ยอมปล่อยนะคะตามเขาไม่ติดนะคะสุดท้ายกลายเป็นว่าเราต้องเสียเวลานะคะ อีกข้อหนึ่งง่ายๆก็คือ เวลาที่มีคนถามเราว่ามีแฟนหรือยังนะ เราจะตอบไม่เต็มปากนะ อันนั้นก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งคือเรารู้อยู่แก่ใจอะนะ แต่เรายังไม่อยากเชื่อไง พอมีคนมาถามเราว่าคุณมีแฟนหรือยังเนี่ยเราก็จะไม่รู้ตอบยังไงเพราะเราไม่มั่นใจไงคะ นะ ถ้าใครเจอคนที่ไม่จริงใจหรือมีสัญญาณพวกนี้ออกมานะให้คุณเนี่ยหยุดนะแล้วก็ move on ต่อไป ไปมองหาผู้ชายคนอื่นดีกว่านะคะเพราะผู้ชายพวกนี้เนี่ยจะทำให้คุณเสียเวลา นะ บางคนนี่คือคุณคบกับเขาเป็นสิบสิบปีอ่ะโดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะว่าเขาเนี่ยไม่มีความจริงใจกับคุณเลยนะ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ยังไงแอดมินก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเจอคนดีๆนะคะ คนที่ใช่นะคะ คุณจะได้มีความสุขกับชีวิตรักนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ